คุณค่ะพี่น้อง เราเฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อเต็มกระทะอาญะเลยเด้อค่ะ ถามว่ากินหมดบ่ หมดเด้อค่ะทุกคน หมดนะคะ นี่ โอ้ย ร้อน มื้อนี้เราก็ได้ ผัดอกไก่ใส่ดอกกะหล่ำนะคะ ก็สิมีอกไก่ มีดอกกะหล่ำปลอดสารของเราที่ปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วก็พริกที่เราปลูกไว้เอง แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ปรุงรสเราก็บ่มีหยังค่ะทุกคน นี่ซอสหอยใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล กิ๊ฟก็สิใส่อยู่แค่นี้ นี่ ก็จะกินแบบนี้เลยค่ะ นี่ ปรุงก็เอาปรุงให้มันถูกใจเราเลยค่ะทุกคน ปรุงให้มันถูกใจเราเลย จากเมื่อก่อนกินข้าวเหนียวก็มาเปลี่ยนเป็นกินข้าวสวยข้าวเจ้าเนาะค่ะทุกคน นี่ ข้าวสวยข้าวเจ้าก็สิมีน้ำตาลหน่อย ปกติบางคนบ่กินหวานบ่กินนู่นนี่นั่น แต่ว่าน้ำตาลแฝงเรามันมีอยู่ ไอ้ มันมีอยู่หมดนั่นล่ะค่ะทุกคน น้ำตาลแฝงคือหยังติ ความหวานจาก ไอ้ จากข้าวเหนียวจั่งซี้ก็น้ำตาลหลายเนาะค่ะ แล้วก็จากไอ้น้ำผลไม้จั่งซี้ น้ำผลไม้บางอย่างกินได้ แต่ว่าต้องกินให้พอดี ถ้ากินหลายน้ำตาลก็หลายคือเก่าค่ะทุกคน นี่ เราป้องกันไว้ก่อน เป็นหยังเราคือป้องกันติ เราไม่อยาก ไอ้ เราบ่อยาก เราก็เห็นประสบการณ์จากหลายหลายคนเนาะ เดี๋ยวนี้รุ่นเดียวกันน่ะ ไปตรวจพ้อทั้งเบาหวาน ทั้งความดัน ทั้งไขมันพอกตับ ทั้งไอ้สารพัดอย่างค่ะทุกคน สารพัดอย่างเนาะ ไอ้ เราก็เลย ตอนที่เรายังไม่เป็น เราก็ดูแลตัวเองไปเนาะค่ะ การที่จะเป็นจั่งซี้บ่แม่นว่าอายุเยอะขึ้นแล้วก็เป็นเลย มันเกิดจากการสะสม ไอ้ สะสมไปตั้งแต่เรากินไปพี้ล่ะค่ะทุกคน บ่แม่นว่าเรากินมื้อหนึ่งสองมื้อเราสิเป็นนู่นนี่นั่น บ่ค่ะ มันสะสมมาหลายหลายปีก็ทับถมกันไป พอมื้อหนึ่งเราอายุแก่ขึ้น มันก็สิตามมาค่ะโรคภัยไข้เจ็บ คันเรารู้ตัวก่อน เราก็รักษาก่อน เราก็สิมีความเสี่ยงน้อยเนาะค่ะทุกคน มีความเสี่ยงน้อย เราก็สิบ่ได้กินยาเบาหวานตลอดชีวิตเนาะค่ะ ตอนนี้ยังไม่เป็นเราก็ดูแลตัวเองกันไปเนาะค่ะ อืม เอาความสุขของไผของมัน บางคนว่าการกินคือ ไอ้ มีความสุขแล้วกินไปโลด อันนั้นก็แม่นค่ะทุกคน มักแบบใดก็กินแบบนั้น ของเราความสุขของเราก็คือการกินคือกันค่ะ แต่ว่าเราก็เลือกกินแหน่จักหน่อย อืม เราอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกหลานไปนานนานเนาะค่ะ นี่ เต็มเลย เราก็สิแบ่งกินได้สองคาบเลยค่ะทุกคนนี่ นี่ เราก็เปลี่ยนจากเนื้อแดงมาเป็นเนื้อไก่เนาะ เนื้อแดงก็คือหมูเนื้อแดงอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกินเป็นไก่ ปลาก็อยากกินอยู่แต่ว่า ไอ้ กินเนื้อปลาอิหยังซี้ เราก็เอาเนื้อปลาเนื้อหยังมาผัดก็ได้ เนื้อไก่มื้อนี้ก็ประมาณห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเราก็แบ่งกินได้สองคาบ ประหยัดงบพร้อม สุขภาพพร้อมเนาะค่ะ แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่ผู้มักเด้อค่ะ เราแซ่บคนอื่นอาจสิบ่แซ่บ คนอื่นแซ่บเราอาจสิบ่แซ่บก็ได้ แนวแซ่บอยู่ที่ผู้มักเนาะ อืม ไปแล้วจ้า